หนึ่งนาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกคุมเข้มกำหนดให้ผู้ขับรถบรรทุกวัตถุอันตรายต้องมีหนังสือรับรองผ่านการอบรมการขับรถวัตถุอันตรายควบคู่กับใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถทุกประเภทชนิดที่สี่หรือใบขับขี่ทสี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผู้มีใบขับขี่ทสี่จะต้องผ่านการอบรมและทดสอบตามหลักสูตรเกี่ยวกับคุณสมบัติของวัตถุอันตรายรวมถึงวิธีการป้องกันและระงับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นต้องมีเอกสารการขนส่งในรถตลอดการขนส่งตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงและอุปกรณ์ส่วนควบของรถรวมถึงเครื่องมือที่จำเป็นในการระงับเหตุฉุกเฉินอยู่เสมอเพื่อยกระดับมาตรฐานการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนนของประเทศไทยให้มีความปลอดภัยและเป็นไปตามความตกลงระหว่างประเทศด้านการขนส่งวัตถุอันตราย ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม